สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก วาร์ดี้เบิ้ล2ตุงแมดิสันจัด1ดอกจิ้งจอกอัดอั้นเปิดรังขย้ำนกขมิ้นเหลืองอ่อน3-0ระบายความกดดันพร้อมตัดเกมแข้งจิ้งจอกสยามรังเปิดบ้านถล่มนอริชราบคาบ เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราเปิดรังคิงพาวเวอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมนอริชซิตี้โดยในเกมนี้ครับเจมี่วาร์ดี้ทำ2ประตูในช่วงครึ่งเวลาหลังบวกอีก1ประตูจากเจมแมดิสันพาทัพจิ้งจอกสยามเปิดบ้านถล่มนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้ไป3-0ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดขยับไปอยู่อันดับที่10ของตารางคะแนน ก่อนลงสนามครับทีมจิ้งจอกสยามอยู่อันดับที่14ของตารางมี42คะแนนจาก34นัดฟอร์ม5นัดหลังสุดในลีกยังไม่ชนะใครใดเลย ได้แค่2คะแนนจาก5นัดด้านทีมเยือนนกขมิ้นเหลืองอ่อนอยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี21คะแนนจาก35นัดตกชั้นไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยในเกมนี้ครับเบรนแดน ร็อดเจอร์ได้เจมส์แมดิสันและก็เจมส์จัสตินที่มีปัญหาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงแต่ต้องเสียเวสลีย์โฟฟาน่าที่เจ็บก่อนเกมทำให้ต้องจับแดเนียลอามาตี้มาลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับ รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่ลงสนามเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลครับแบ็คขวาเจมส์จัสตินคู่เซนเตอร์แบ็กแดเนียลอามาตี้กับจอห์นนี่อีแวนแบ็กซ้ายทีโมธีกัสซันเย่ สองมิดฟิลด์เป็นเคนนันดิวบรีฮอลแล้วก็ยูริกตีรมันนะครับโดยมีเจมส์แมดิสันเป็นเพลย์เมเกอร์ตัวรุกเส้นฝั่งขวาอาเดโมรารูแมนฝั่งซ้ายฮาวิบานโดยมีเจมี่วาร์ดี้ลงราตะข่ายเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าฮะ เริ่มเกมนาทีที่10ครับเจมส์แมดิสันได้ยิงจากกรอบเขตโทษติดเซฟแองกัสกันออกมาจากวาร์ดี้ตามซ้ำก็ติดบล็อกอีกทำให้อีกแค่นาทีเดียวครับเจมส์แมดิสันได้ยิงเต็มๆข้อบริเวณกรอบเขตโทษแองกัสกันก็ยังโชว์ฟอร์มหนึบปัดทิ้งออกไปได้ครับ นาทีที่14ครับแคสเปอร์ชไมเคิลได้ออกแรงเซฟถึง2ครั้งติดๆกันจากทีมูพุกกี้แต่ก็ยังรักษาสกอร์ให้กับทีมได้ฮะ นาทีที่24ครับเคนนันดูบรีฮอลครับพลิกไปเปิดบอลจากริมเส้นรั้งกลับมาให้กับอเดโมรารูแมนยิงแต่ยังไปติดเซฟด้วยเท้าของแองกัสกันอีกครั้งฮะ ช่วงทดเจ็บของครึ่งเวลาแรกครับนอริชซิตี้ทีมเยือนเกือบได้ประตูขึ้นนำเมื่อติโมปุกกี้ได้บอลโต้กลับล็อกหลบแดเนียลอามาตี้แล้วยิงไปชนเสากระเด้งออกมาจบครึ่งแรกครับยังเสมอกันอยู่ที่0-0ครับ เข้าสู่ครึ่งหลังครับเลสเตอร์ส่งนำปริตเมนดี้ลงมาแทนอเดโมรารูแมนหวังครอบครองบอลในแดนกลางให้มากขึ้น ทัพจิ้งจอกสยามมาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่54ครับจากจังหวะที่เจมี่วาร์ดี้พาบอลเข้าไปยิงแฉลบกองหลังข้ามหัวแองกัสกันเข้าประตูไปเจ้าบ้านขึ้นนำ1-0นาทีที่62ครับเลสเตอร์ซิตี้มานี้ไปเป็น2-0จากจังหวะที่เจมี่วาร์ดี้หลุดไปกดด้วยซ้ายในกรอบเขตโทษจิ้งจอกสยามหนีนกขมิ้นเหลืองอ่อนไป2-0เข้าสู่นาทีที่70ครับเจมส์แมดิสันครับซ้ำลูกยิงที่แองกัสกันปัดมาเข้าทางให้เลสเตอร์หนีไปไกลไป3-0เลยฮะ ช่วงท้ายเกมครับเลสเตอร์พยายามบุกเอาประตูเพิ่มแต่ก็ไม่เป็นผล จบเกมครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดรังเอาชนะนอริชซิตี้ไปได้3-0เลสเตอร์ครับมี 45 คะแนนจาก 35 นัด ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 10 ของตารางคะแนนครับ โปรแกรมนัดต่อไปครับจะบุกไปเยือนวัตฟอร์ดในวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม 2565 เวลา 20 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ นี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่เกิดขึ้นในค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ที่ทัพจิ้งจอกสยามของพวกเราสามารถกลับมาเก็บชัยชนะได้เป็นครั้งแรกในรอบ 8 เกมครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่การตัดเกรดแข้งจิ้งจอกสยามกันบ้างครับว่าใครจะได้คะแนนเท่าไหร่ และใครจะทำผลงานได้ดีมากน้อยเพียงใดครับ มาเริ่มกันที่คนแรกครับนั่นก็คือทางด้านของเจมี่วาร์ดี้ครับ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเยวาร์ดี้ครับซัดไป 2 ประตูบ่งบอกถึงคุณภาพ การเป็นยอดดาวยิงของเลสเตอร์ซิตี้ครับโดยเฉพาะการวิ่งเลี้ยงไหลที่วาร์ดี้มีจุดเด่นในเรื่องนี้ รวมไปถึงการเป็นเพชฌฆาตครับโดยในเกมค่ำคืนที่ผ่านมาเจมี่วาร์ดี้ลงได้ไปถึง 90 นาทีเต็มไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกเลยครับแสดงถึงความฟิตแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อมือเล็กน้อยครับแต่นั่นก็อาจจะไม่ส่งผลต่อไปในแมตช์ที่จะพบกับวัตฟอร์ดในวันอาทิตย์นี้ฮะโดยแมตช์นี้ครับวาร์ดี้สมควรได้ไปที่ 9 คะแนนครับว่าเป็นทุกอย่างของทีมจริงๆสำหรับเฮียวาร์ดี้ฮะ ไปต่อกันที่นักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คือทางด้านของฮาวิบานครับ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับฮาวิบานมี2แอสซิสต์นะครับในการจ่ายให้กับทางด้านของเจมี่วาร์ดี้กด2ตุงซึ่งถือว่ามีส่วนสำคัญจริงในการเล่นร่วมกับวาร์ดี้นะครับในการผลิตสกอร์ แม้ว่าฮาวิบานครับจะไม่มีส่วนร่วมในการยิงประตูในแมตช์เมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ในเกมเมื่อคืนนี้ครับเจ้าตัวมีส่วนอย่างมากในการกดดันแนวรับของทางด้านนอริชซิตี้รวมไปถึงการจ่ายแอสซิสต์ความเข้าใจกันกับวาร์ดี้นี่จึงเป็นจุดเด่นของฮาวิบานครับหากเจ้าตัวสามารถพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้อาจจะเป็นขุมกำลังสำคัญให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลหน้าครับ คืนที่ผ่านมาครับฮาวิบานได้ไปที่ 7.5 คะแนนครับ ไปต่อกันที่นักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คือเจมส์จัสตินครับได้ลงเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งซ้ายครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดนะฮะโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับในช่วงครึ่งแรกอาจจะมีข้อผิดพลาดในการประกบตัวแล้วอาจจะโดนลากเข้าไปยิงแต่ช่วงครึ่งหลังครับเจมส์จัสตินดักทางบอลได้มากขึ้นและใช้ความเร็วในการสกัดกั้นแนวรุกของทางด้านนอริชซิตี้ครับยกระดับเกมให้กับตัวเองได้ในช่วงครึ่งหลังเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเจมส์จัสตินได้ไปทั้งหมด 7 คะแนนครับ ไปต่อกันที่นักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คือฟูลแบ็กฝั่งขวาครับทิโมธี กาสซานเย่ โดยกาสตานครับเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงครึ่งแรกอาจจะดูแล้วอาจจะไม่ค่อยดูหวือหวาเท่าไหร่ครับแต่เข้าสู่ครึ่งหลังครับเจ้าตัวแสดงถึงการเล่นเกมรับที่ดีเยี่ยมครับโดยเฉพาะการหยุดการโต้กลับของทางด้านนอริชซิตี้ได้ 2-3 ครั้งครับนั่นก็เป็นจุดเด่นของคาสตานครับในเกมค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดีครับกาสซานเย่ได้ไปทั้งหมด 7 คะแนนครับ ไปต่อกันที่นักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คือตัวสำรองที่ส่งลงมาสนามในช่วงนาทีที่ 46 ครับนั่นก็คือนัมปริตเมนดี้ครับ โดยเมนดี้ครับได้ลงมาแทนทางด้านของอาเดโมราลูกแมนในช่วงครึ่งเวลาหลังครับโดยเบรนแดน โรเจอร์เองต้องการให้เลสเตอร์ซิตี้ครอบครองบอลได้มากขึ้นในแดนกลาง ก็ได้ส่งทางด้านของนัมปริสเมนดี้มาเล่นร่วมกับเคนันดูบริฮอลและก็ยูริตีเลมันครับโดยเมนดี้ก็มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์เกมนะครับโดยเฉพาะการเชื่อมเกมระหว่างหลังไปสู่หน้า และก็การคอยเก็บกวาดในแดนกลางให้กับตีเลมันและทำให้ยูริตีเลมันเล่นง่ายขึ้นครับโดยในเกมนี้ครับเมนดี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง super sub นะครับแม้ว่าจะไม่มีสกอร์แมตช์นี้ได้ไปทั้งหมด 7 คะแนนครับถือว่าผลงานดีจริงๆครับสำหรับน้องเมนดี้ฮะ ไปต่อกันที่นักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คือเคนนันดูบริฮอล เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นอีกแมตช์ที่ดิวบิฮอลสามารถกลับมาโชว์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งครับแม้ว่าจะไม่มีแอสซิสต์และประตูครับแต่เจ้าตัวถือว่ามีส่วนร่วมกับการเล่นในแดนกลางรวมถึงการครอบครองบอลที่เหนียวแน่นและเกือบจะมีแอสซิสต์ครับจากการส่งให้กับอาเดโมราลูกแมนยิงแต่ว่าไปติดเซฟเอากัสกันนะฮะก็ไม่เป็นประตูไปแต่โดยรวมแล้วครับเคนนันดูบริฮอลถือว่ากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นกำลังหลักของเราได้ในช่วงฤดูกาลหน้าหากมีการพัฒนาการอย่างต่อเนื่องสำหรับดูบริฮอลครับเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ไปทั้งหมด 7.5 คะแนนครับสำหรับดูบริฮอล ไปต่อกันที่นักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คือเจมส์แมดิสันครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับแมดิสันซัด1ประตูครับพาทีมเก็บ3แต้มได้ครับโดยทำประตูที่3ให้กับทีมได้ซึ่งบ่งบอกถึงคุณภาพและก็การเล่นของแมดิสันครับเมื่ออยู่หน้ากรอบเขตโทษถือว่ามีความอันตรายครับเมื่อคืนมีส่วนร่วมกับเกมเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเจ้าตัวได้โยกเข้าไปเล่นในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลข10ซึ่งเป็นตำแหน่งถนัดของเขานะซึ่งแมดิสันก็ตอบแทนความไว้วางใจของโรเจอร์ด้วยการซัด1ประตูพาทีมเก็บ3แต้มสำคัญอีกครั้งหนึ่งได้ครับเมื่อคืนแมดิสันครับถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งได้ไปทั้งหมด8คะแนนครับ ไปต่อกันที่นักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คืออาเดโมราลูกแมนครับ เมื่อคืนลูกแมนครับมีโอกาสได้ลงเล่นเพียงแค่45นาทีเท่านั้นครับแม้ว่าเจ้าตัวจะมีโอกาสเบิกสกอร์ให้กับทีมได้แต่ก็ไปติดเซฟทางด้านของออกัสกันครับซึ่งถือว่าลูกนั้นมีส่วนร่วมที่จะทำให้ทีมได้ประตูจริงๆฮะแต่ถึงอย่างไรครับเกมโดยรวมในช่วงครึ่งเวลาแรกครับทางด้านของอาเดโมราลูกแมนไม่สามารถสร้างความกดดันให้กับแนวรับของนอริชได้ครับแม้ว่าจะมีโอกาสในการซัดประตูแต่ว่าเจ้าตัวก็พลาดไปครับเมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่าอยู่ในเกมที่ไม่ดีเท่าไหร่ของทางด้านลูกแมนครับได้ไปทั้งหมด5คะแนนครับจะต้องพัฒนาให้ได้มากกว่านี้นะครับสำหรับลูกแมนฮะ ไปต่อกันที่นักเตะรายต่อไปเป็นอีกหนึ่ง key man ของเราครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั่นก็คือยูริตีเรมัน ตีเรมันครับเมื่อคืนแสดงเห็นถึงศักยภาพและก็คุณภาพของการเป็นนักเตะระดับท็อปของเลสเตอร์ซิตี้ครับโดยการลงไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวปักหลักคอยเก็บกวาดแดนกลางในช่วงครึ่งเวลาแรก และในครึ่งหลังครับมีโอกาสได้ขยับเกมรุกมากขึ้นเพราะว่ามีนัมปริสเมนดี้มาคอยเล่นเกมรับให้ครับ ตีเรมันครับแสดงบ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพและก็ความพยายามในการเล่นมากๆครับแม้ว่าเจ้าตัวจะมีโอกาสย้ายไปร่วมทีมอื่นในช่วงซัมเมอร์แต่ถึงอย่างไรครับด้วยการที่เป็นนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ครับในปัจจุบันเจ้าตัวก็แสดงให้เห็นถึงความกระหายแล้วก็ความเป็นมืออาชีพแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับช่วยแดนกลางของเลสเตอร์ได้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะการเล่นเกมรับและก็ การพัฒนาเรื่องของเกมรุกด้วยครับเมื่อคืนตีรามันครับได้ไปทั้งหมด 8 คะแนนครับถือว่าเป็นอีกวันที่ดีของทางด้านตีรามันในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาฮะ ไปต่อกันที่นักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คือจอห์นนี่อีแวนครับ โดยอีแวนครับเมื่อคืนที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเคียงข้างกับแดเนียลอามาตี้ครับแต่ว่าเจ้าตัวก็มีข้อผิดพลาดบ้างในช่วงครึ่งเวลาแรกเกือบจะโดนทางด้านของนอริชซิตี้ พาไปทำประตูได้ครับแต่ถึงอย่างไรครับการที่อีแวนครับเป็นนักเตะคนสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้ครับในช่วงครึ่งเวลาหลังด้วยประสบการณ์ก็ทำให้เจ้าตัวสามารถเล่นเกมรับได้ดีขึ้นช่วยเก็บกวาดหน้าประตูทางด้านแคปเปอร์ชไมเคิลและพาทีมเก็บคลีนชีทในนัดนี้แม้ว่าอีแวนจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายครับแต่ก็ถือว่าเป็นกองหลังสำคัญของเรานะครับต่อจากนี้อีแวนครับเมื่อคืนได้ไปทั้งหมด 6 คะแนนนะฮะ ไปต่อกันที่นักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คือดานิเอลอามาตี้ครับ อามาตี้ครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าแสดงศักยภาพได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาแรกที่โดนทางด้านของตีโมพุกกี้ครับล็อกหลบเข้าไปอย่างง่ายดายเกือบจะเบิกประตูขึ้นนำให้กับทีมครับอามาตี้ถือว่าเป็นนักเตะที่ทำผลงานไม่ดีเท่าไหร่นะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับแม้ว่าจะมีแอสซิสต์ขอไปแม้ว่าจะมีคลีนชีทแต่ถึงอย่างไรครับการเล่นเกมรับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่ได้แสดงถึงความเป็นเซนเตอร์แบ็กที่เราต้องการนะฮะอามาตี้เมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่ามีข้อผิดพลาดนะครับเกือบจะทำให้ทีมเสียประตูได้ไปทั้งหมด 5 คะแนนนะฮะ ไปต่อกันที่นักเตะรายสุดท้ายครับนั่นก็คือกัปตันทีมของเราครับแคสเปอร์ชไมเคิลครับชไมเคิลครับเมื่อคืนที่ผ่านมามี 2 เซฟสำคัญในช่วงครึ่งเวลาแรกจากการปฏิเสธประตูขึ้นนำของตีโมพุกกี้นะฮะโดยการเซฟที่ยอดเยี่ยมนะครับปฏิกิริยารวดเร็วความทุ่มเทและก็การเป็นผู้นำครับทำให้ชไมเคิลเมื่อคืนที่ผ่านมารักษาคลีนชีทไว้ได้ครับด้วยเซฟสำคัญแม้ว่าในช่วงครึ่งเวลาหลังครับจะไม่มีโอกาสออกแรงเซฟ อะไรมากมายครับเพราะว่าทีมยกระดับเกมดีขึ้นแต่เมื่อคืนชไมเคิลก็ถือว่ามีส่วนนะครับในการปฏิเสธประตูขึ้นนำของทางด้านนอริชซิตี้ครับทำให้ทีมไม่เสียประตูและกลับมาสู่เกมได้ในช่วงครึ่งเวลาหลังเมื่อคืนที่ผ่านมาครับกัปตันทีมของเราได้ไปทั้งหมด 7 คะแนนครับถือว่ากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับชไมเคิลนะ นี่ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับที่ทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราสามารถเปิดรังขย้ำนกขมิ้นเหลืองอ่อนไปได้3-0รวมไปถึงการตัดเกรดแข้งจิ้งจอกสยามรังเปิดบ้านถล่มนอริชนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องในการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอร่ำลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาสวัสดีครับ